คุณผู้ชมคะวันนี้ Talk Today นะคะจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะเรื่องของสภาเด็กและเยาวชนค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าก่อนได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเยาวชนท่านหนึ่งนะคะ ที่มาจากสภาเด็กและเยาวชน แล้วรู้มาว่าความคิดของเด็กคนนี้เนี่ยเยาวชนคนนี้เนี่ยเป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากๆ แล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาประเทศได้เลยทำให้ก่อนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะ จากคุณอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มาพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านอธิบดีคะเมื่อสักครู่ที่ก่อนเล่าไปความจริงล้วนๆ ได้คุยกับเด็กคนหนึ่งเยาวชนคนหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะพัฒนาหลักสูตรในการที่จะไปพัฒนาเด็กให้เป็นสื่อมวลชนที่ดี ทีนี้น้องเขามีการพูดคุยแล้วก็เสนอความคิดต่างๆ ที่ดูแล้วโอ้โห เป็นความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆเลย แล้วน้องบอกว่าน้องมาจากสภาเด็กและเยาวชน ก็เลยอยากรู้เลยค่ะว่าสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรคะ
ค่ะ เกิดขึ้นมาจากการที่เราจัดงานวันเยาวชนแห่งชาตินะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอ่อ น้องๆเด็กเยาวชนนะคะ ที่ร่วมงานวันเยาวชนแห่งชาติ ก็เลยมีข้อเสนอว่าอยากให้จัดตั้งสภาเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ให้เกิดขึ้นนะคะ อ่า เพื่อที่จะเป็นองค์กรกลางในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ข้อคิดเห็นในการแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กเยาวชนนะคะ ปีนั้นก็เลยเริ่มดำเนินการให้มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเกิดขึ้น สี่ จังหวัดด้วยกันนะคะ ก็มีที่เชียงราย
ค่ะ
มีที่สตูล มีที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็มีที่จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
นะคะ และต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการจัดตั้งนะคะ ให้มีสภาเด็กและเยาวชนให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีในครั้งนั้นนะคะ
อืม
เอ่อ ให้เกิดขึ้นทุกจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เอ่อ ตอนนั้นเราก็มีพรบเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในการที่ส่งเสริมให้มีสภาเด็กและเยาวชนเกิดขึ้นนะคะ
อื
ให้ทุกทุกระดับอืม
ม ทีนี้เขามีกิจกรรมอะไรหรือเขามีหน้าที่อะไรที่เขาจะต้องทำในฐานะของสภาเด็กและเยาวชนบ้างคะ
อืม ค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะว่า เอ่อ สภาเด็กเยาวชนเกิดขึ้นภายใต้ของพรบส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เอ่อ พรบก็จะเป็นตัวบอกว่าให้เราขับเคลื่อนยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีส่วนภาคส่วนไหนบ้างที่จะมามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนส่งเสริมสนับสนุน
อืม
ซึ่งตอนที่เราตั้งแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
อ๋อเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ตอนใช้คำนั้น ใช่ค่ะ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน นั่นก็หมายว่าเด็กนำในส่วนของความคิดข้อเสนอแนะนะคะ ผู้ใหญ่เราก็มีหน้าที่ในการ หนุนหนุนก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมนะคะฉะนั้นแล้วนะคะกลไกของสภาเด็กที่มีทั้งแห่งประเทศไทยระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลนะคะเขาก็จะมีรูปแบบของการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
วิเคราะห์ สถานการณ์ปัญหาของเด็กเยาวชนของเขาเอง
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบเช่นถ้าเขาเป็นของสภาเด็กเยาวชนตำบลเนี้ยเขาก็จะดูแล้วว่าปัญหาเด็กเยาวชนของตำบลเขามีปัญหาเรื่องอะไร มีอะไรที่เขาจะต้องมีกิจกรรมโครงการในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหา
อ๋อ ค่ะ
รวมทั้งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำหรับ สาธารณประโยชน์ เป็นกิจกรรมสำหรับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะคะเป็นกิจกรรมสำหรับเรื่องการพัฒนาศักยภาพของตัวเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของเขาเองด้วยนะคะ
อืม อืม
โดยเราได้ สนับสนุนงบประมาณนะคะลงไปให้ในส่วนของการทำกิจกรรม สำหรับเด็กด้วย
ค่ะ
นะคะในนามของสภาแต่ละระดับนะคะ ผู้ใหญ่นั้นเห็นความสำคัญของของสภาเด็กเยาวชนมาก นะคะแล้วจะเห็นจาก จากความสำเร็จของการมีสภาเด็กเยาวชนเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นสภาเด็กเยาวชนแห่งประเทศไทยเข้มแข็งมาก นะคะที่เป็นตัวแทนของ สภาเด็กของแต่ละจังหวัดแล้วก็เข้ามาเป็นสภาเด็กเยาวชนแห่งประเทศไทยแล้วก็ยังมีองค์กร ที่ทำงานด้านเด็กนะคะเข้ามาเป็นคณะกรรมการในสภาเด็ก
ค่ะ ค่ะ
แห่งประเทศไทยด้วยนะคะและก็สภาเด็กเยาวชนบางจังหวัดก็เข้มแข็งมาก นะคะอำเภอก็เข้มแข็งบางจังหวัดนะคะแต่ว่าก็มีในภาคส่วนที่บางอาจจะมีบางจังหวัดบางอำเภอบางตำบลที่อาจจะไม่เข้มแข็งนะคะตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะ
เชิญเลยค่ะ
นะคะเชิญชวนน้องๆนะคะเด็กเยาวชนนะคะเข้าร่วมมาเป็นสภาเด็กและเยาวชนซึ่งตอนนี้ก็ต้องเรียนว่านะคะที่ผ่านมาน้องๆไม่รู้ว่าจะเข้ามายังไง นะฉันจะเข้ามามีบทบาทยังไงแล้วผู้ใหญ่จะยอมรับฉันไหมอันนี้อันนี้เป็น question mark ที่เด็กๆชอบถามกันนะคะเราไม่รู้จะเข้ามายังไงก็ต้องฝากน้องๆว่าเข้ามาได้เลยค่ะมีเวทีของการประชุมเพื่อจะคัดเลือกนะคะสภาเด็กเยาวชนทั้งระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดก็เชิญชวนน้องๆ นะคะการศึกษาไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อ๋อ
นะคะขอให้น้องมีใจที่อยากจะมาเป็นตัวแทน
อายุล่ะคะ
อายุก็ไม่เกินยี่สิบห้าปีค่ะ
แค่นั้นเอง
นะคะไม่เกินยี่สิบห้าปีแค่นั้นเองนะเข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ สภาเด็กเยาวชนนะคะเราก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆเรานะคะ ในการแสดงความคิดเห็นในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กเยาวชนของเราร่วมกันนะคะ
อืม
ก็ขออนุญาตเชิญชวนเลยนะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่า น้องๆเด็กและเยาวชนได้ฟังการสัมภาษณ์ครั้งนี้แล้วคงยิ้มกว้างว่าเสียงเล็กๆของเขาได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่และจะได้รับการสนับสนุนและถ้ายิ่งน้องๆได้พัฒนาไปในทางที่ถูกต้องนะคะด้วยการเข้ามาร่วมในสภาเด็กและเยาวชนให้เสียงของน้องๆทุกคนได้เป็นหนึ่งในการช่วยกันพัฒนาประเทศก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณอภิญญาชมภูมาศค่ะอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอบพระคุณมากค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ